ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กปี 2024 นะตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะเป็นสีที่ขายดีนะฮะสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะฮะ2566 นะครับ อันนี้คือ ที่ร้าน Honda นะฮะจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ สีที่ขายดีนะฮะสำหรับเดือนพฤศจิกาก็จะเป็นสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ วันนี้ลูกค้าก็ซื้อในราคาเงินสดนะฮะก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะฮะไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหน ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหน วันนี้ก็จะมีสีที่ขายดีก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็อัปเดตราคาเงินสดนะฮะรวมจดทะเบียนนะครับสำหรับ เดือนพฤศจิกาล่าสุดนะฮะปี 2024 นะฮะสำหรับเวฟ110 ตัวนี้นะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย จุงกะสวัสดีเมโอบองโอนกรุบกรุบเคเนียเดอร์บาเดอร์ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้ก็วันที่ 14 นะพฤศจิกา 2566 นะฮะ วันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับ Honda Wave 110 นะตัว ล้อแม็กสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินนี่สวยนะครับ แล้วก็ ขายดีมากนะครับ ตอนนี้นะฮะสำหรับสีที่ขายดีนะฮะสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะฮะตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 14 นะตอนนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนี่แหละที่ขายดีนะฮะ รองลงมาก็จะเป็นสีดำแดงนะครับ แล้วก็จะเป็นสีแดงแล้วก็ สีขาวแดงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ร้านนะครับ อันนี้ก็คือ ร้าน Honda นะฮะจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ตอนนี้สีที่ขายดีนะสำหรับเดือนพฤศจิกา 2566 ก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ ก็ที่ลงนี้ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับ อยากรู้ว่าสีไหนมาแรงก็ตอนนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ ที่ขายดีมากนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตราคาให้ด้วยนะครับ ว่าราคาเดือนพฤศจิกายนนะฮะสำหรับ เงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ปี 2024 นะครับนี่ แผงเดือนไม้นี้จะเป็นสีแดงนะฮะสำหรับ 2024 นะส่วนคันนี้ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็เติมน้ำมันให้ลูกค้า100นะครับ แล้วก็ลองเครื่องนะก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ เวลารถใหม่นี่เวลาลูกค้าซื้อเราก็ใส่แบตเตอรี่นะฮะเติมลมยางนะฮะตรวจเช็ครอยขีดข่วนนะครับ แล้วก็ลองเครื่องก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ ประมาณ 15 นาทีนะครับ เพราะว่า เราต้องเช็คทุกครั้งนะครับ ก่อนส่งมอบลูกค้านี่เครื่องต้อง ปกตินะฮะถ้ามีเสียงดังก็จะเปลี่ยน นะฮะหรือว่าตรวจเช็คให้นะครับผม ก็ต้อง 100% นะฮะจึงจะปล่อยนะครับผมนะ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับผมนะฮะ ราคาตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 47,930 บาทนะครับ จ่ายรับรถอยู่ที่ 47,930 บาทนี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ ราคานี้ยังไม่รวมประกันรถหายนะครับผมนะสำหรับท่านใดที่อยากทำประกันรถหายก็ปีละ 950 บาทนะ2ปีก็ 1,300 นะครับทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับเราไม่ได้บังคับนะในส่วนของประกันรถหายนะครับ นี่ฮะตัวนี้ลองเครื่องแล้วก็ใส่เกียร์ดูนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็น ระบบขับเคลื่อนก็จะเป็นแบบโซ่สเตอร์นะครับนี่ฮะ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะฮะตัวนี้จะเป็นเกียร์วนนะฮะ1 ถึง 4นี่เหยียบไปข้างหน้าหมดเลยนะครับเวลารถจอดนิ่งนี่สามารถเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างนะไม่ต้องตกถอยหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องดูนะฮะว่าเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 110 ซีซีนะฮะเป็นระบบหัวฉีดนะครับ แล้วก็ขนาดลูกสูบอยู่ที่ 47 มิลช่วงชักนี่ 63.1 นะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของลายนะครับแล้วก็เนื้อสีนะตัวนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะฮะ ไฟท้ายนี่เป็นแบบธรรมดานะครับส่วนไฟเลี้ยวนี่ก็จะเป็นแบบธรรมดาเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะปี 2024 ก็จะเป็น 3TH นะครับผมนะนี่คือตัวใหม่เลยนะครับสังเกตง่ายๆนะครับ ก็ถ้าไม่มีบาร์โค้ดตัวนี้ก็เพื่อนๆพี่ๆก็ดูที่แผงเรือนไมล์นะครับ ถ้าแผงเรือนไมล์สีแดงนี้ก็คือตัวใหม่ล่าสุดนะครับเพราะว่าตัวใหม่ล่าสุดนี่จะเป็นลายยางนะฮะจะมี2ยี่ห้อนะฮะก็จะเป็นของ V Rubber นะฮะตัวนี้จะเป็นลาย V Rubber กับลาย Duro นะครับ นี่ฮะลาย Duro ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือลายยาง Duro นะครับส่วนตัวนี้ที่ลูกค้า ซื้อตัวนี้จะเป็นลายยาง V Rubber นะฮะ ขนาดยางหน้านี่ 70/90 นะขอบ 17 นิ้วนะส่วนข้างหลังนี่ 80/90 ขอบ 17 นิ้วเหมือนกันนะครับผมนะ ตัวนี้ Honda เขารับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะฮะ 30,000 กิโลเมตร ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ 5 ปีนะฮะ 50,000 กิโลเมตรนะส่วนคันนี้ลูกค้าไม่ใส่ตะกร้านะครับเพราะว่าลูกค้าชอบแบบ โล่งๆนะฮะ เพราะว่าลูกค้าก็วัยรุ่นนิดนึงนะไม่ใส่ตะกร้าไม่ใส่กันลายนะแต่ถ้าใส่นี่ต้องซื้อใส่นะครับตะกร้าหน้านี่206 บาทนะครับกันลายนี่141 บาทนะครับ เพื่อนๆพี่ๆว่าสีใหม่เป็นยังไงบ้างสวยไหมครับสำหรับสีน้ำเงินตัวนี้นะก็มีทั้งหมดอยู่4สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะก็จะมีสีน้ำเงินนะฮะสีดำแดงสีแดงแล้วก็สีขาวแดงนะครับ ในส่วนของราคาเงินผ่อนนะฮะสำหรับคนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะก็สามารถซื้อเงินผ่อนได้นะครับจ่าย100เดียวออกรถได้เลยนะฮะไม่ต้องใช้คนค้ำนะฮะ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะฮะตอนนี้จ่าย100 บาทส่งอยู่ประมาณ 1,889 บาทนะฮะ42 งวดนะฮะ จ่าย100 บาทส่ง 1,800 นะฮะ42 งวดนะฮะหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากส่ง1 ปี 2 ปี 3 ปี ยาวสุดได้3 ปีครึ่งนะฮะ42 งวดนะครับก็ สามารถเลือกส่งได้นะครับส่วนเงินดาวก็แล้วแต่นะฮะจะจ่าย100นะฮะจะจ่าย 10,000 20,000 ก็ได้นะครับดาวมากส่งน้อยนะฮะดาวน้อยก็ส่งมากนะครับอยากค่างวดถูกๆก็ดาวเยอะๆนะฮะอยากดอกเบี้ยถูกๆก็ดาวเยอะๆแล้วก็ส่งสั้นๆนะดอกเบี้ยก็จะถูกนะครับหรือว่าจะซื้อเงินสดก็ได้นะครับผมนะฮะเงินสดก็จ่ายรับรถรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 47,930 บาทนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับจ่าย 48,000 นี่มีทอนนะฮะสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อปปี 2024 ตัวนี้นะครับ สีน้ำเงินนะฮะสีใหม่ล่าสุด เนี่ยท่อเขาทำมาสวยนะท่อก็เป็น ฝาครอบท่อแบบชุบโครเมียมนะฮะ เดี๋ยวมาฟังเสียงคลัตช์ดูนะฮะเพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าคลัตช์มันดังนะคันนี้เงียบนะครับผมนะเงียบกริบเลย นี่ฮะ เครื่องก็เงียบแล้วก็นิ่งนะฮะสำหรับตัวใหม่นะครับผมนะ เนี่ยไมค์ตัวใหม่ก็จะเป็นสีแดงนะฮะสังเกตง่ายๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆโทรมาสอบถามว่าตัวใหม่ดูตรงไหนนะครับตัวใหม่ก็ดูแผงเรือนไมล์นะครับเพราะว่านอกนั้นเหมือนกันทุกอย่างนะถ้าแผงเรือนไมล์สีฟ้านี่2023นะถ้าแผงเรือนไมล์สีแดงก็จะเป็น2024นะครับผม เนี่ยตัวนี้จะเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะ เนี่ยเกียร์ว่างก็จะขึ้น N นะฮะส่วนเกียร์หนึ่งก็ตรงนี้นะฮะ2 3 4นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบไมค์แบบอนาล็อกนะฮะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำเตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ส่วนใต้เบาะนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะฮะถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้5 ลิตรรองรับแก๊สโซฮอล์91 95แล้วก็ E20 นะยูบอกก็ไม่ใหญ่นะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบไม่ได้นะครับใส่ของได้นิดหน่อยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ก็รับประกันนะครับผมนะฮะแบตเตอรี่นี่รับประกันให้6 เดือนหรือว่า 5,000 กิโลเมตรนะฮะตัว 2024 นี่จะไม่มีของแถมที่ติดมากับรถนะฮะบล็อกหัวเทียนกับ ไขควงจะไม่มีมานะฮะ Honda เขาไม่ได้ใส่มาแล้วนะครับผมนะฮะ เนี่ยสวยงามเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับพี่ๆท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะฮะว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะส่วนที่นี่ก็พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบอยู่ที่ 47,930 บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ